เสียวแป๊บๆในข้อเข่าเสียวแบบนี้เลยปวดเข่าอ่ะปวดข้างเลยเด้
อืม อืมปวดนี่
เออปวดปวดในข้อเข่าเนี่ยลำดังแก๊บแก๊บนั่งหลักอ่ะเอามือค้ำลูกไหม
อืม
ช่วงนั้นมันเป็นแบบนี้มันปวดแบบนี้เลย
อืม
ปวดจังสิเอ้าเป็นบายอย่างพวกท่านละเถาสิเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมเหรอวะ
อืม
ปวดแป๊บๆในข้อเข่าอ่ะมันปวดปวดแบบบ่รู้สาเหตุว่ามันมาจากไส แต่ว่าปวดแห้งคือตอนขับรถ
อืม
ตอนขับรถอ่ะไปไปหันไปเนี่ย
อืม อืม
ปวดแบบว่าเวลารถมันคาดแข็งไหม
อืม
รถคาดพี่แล้วมันเป็นรถแบบว่าคาดแข็งคาดแข็งแห้งบางทีก็
อืม
เหยียบแบบแบบจนแบบชาเหยียบเหยียบแล้วมันชาที่ขาเลยอ่ะแล้วหัวเข่ามันกระดังก็แก๊บก็แก๊บ
เหยียบ อืม นั่น ชาในหัวเข่า
ปวดแห้งเออแปลกแบบเฮ้ยอยู่ซื้อมันปวด ขับรถแล้วมันชาปลายตีนเลยโทษเด้อแบบปลายตีนเท่านี้ไหม ปลายตีนอะ
อืม
ปวดตั้งแต่หัวเข่าลงมาจังซี่เลยมือบ่ปวดแต่ปวดตั้งหัวเข่า
อืม อืม
ปวดแจ๊ดย่างเลยแบบแป๊บแป๊บมือพอเขาเป็นอย่างวะ แล้วครับยิ่งพี่ใส่รองเท้าสูงๆยางเจ็บหัวเข่าค่ะเจ็บแห้งมันหัวมันปวดอ่ะ
อืม อืม
<laughs> ปวดแบบว่ามีสาเหตุเออเออ
คืออาการปวดน่ะอืมปวดคือปวดน่ะ
เออปวดคือปวดบ่รู้มันใช่กาเลยกินดีบูนที่เจ้าของซื้อมาไว้
อืม
ซื้อมาไว้ซื้อมาไว้ถ้าขายค่ะกูก็ปวดหัวเข่าแท้กินมันกันนะว่ามันสิเศร้าบ่วะ
ซื้อมาไว้จะขายเลยลองกินเบิง
ซื้อมาไว้ถ้าขายปกติจะขายอยู่แล้วแต่ว่าเจ้าของบ่ปวดก็เลยบ่กิน
อืม
ขายอยู่แล้วแต่ว่าเจ้าของบ่ปวดบ่กินก็เลยลองลองเอ้ยลองกินมันกันนะมันดีอีหลีบ่ว่าเห็นแต่ไอ้เขาแบบผู้นั้นกินส่งไปให้ลูกค้ากินเขากินผู้นั้นก็กินดีผู้นี้ก็กินดีกูปวดกูลองกินมันกันนะเดี๋ยวลองกินซองเดียวเท่านั้นตื่นขึ้นมามันเศร้าปวดเลย
จากปวดก็ค่ะ
เออมันเบามันเบาหัวเข่าไหม
อืม
มันเบาหัวเข่าอ่ะมันมันเศร้าปวดอ่ะ ก็เลยก็เสียดายก็สิแกะไปก็เสียดายสิเศร้ากินกันก็เลยกินมันเหมือนกองกันนะเพื่อมันเศร้าเศร้าเลยค่ะบ่ปวดอีกเลยตั้งแต่จากนั้นมาเป็นปีกว่าแล้วบ่บ่เคยปวดอีกเลยแล้วก็กินกล่องเดียวแล้วก็บ่ได้กินอีกเลยหายปวด
อืม อืม อืม
ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟ เพรเดน จากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extracts ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง สิบ ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพศหญิง ประชากรอีก สามสิบสี่ ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา